สวัสดีครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งขอมานะครับ ว่าขอดูทรงนักเรียนแบบใส่ฟันรองครับ โอเคครับ จัดให้ ผมใช้เป็นฟันรอง หนึ่งจุดห้า นะ จะไถอยู่ประมาณกลางหูนะครับ ไปข้างหลังนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ นี่ใช้ฟันรองเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ด้านบนจะใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ไถจากกลางหูนะครับ ไปไปหลัง ข้างหน้าถ้าอยากให้เร็วก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นเบอร์สามหรือเบอร์สี่ไถทิ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนฟันรองนะครับ ก็จะใส่ฟันรองเดิมนะครับ แล้วก็ใช้หวียกขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อมันเชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นทรงนักเรียนนักเรียนโตหน่อยนะครับ จะยาวค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนนี่ครับ ผมจะไม่ถอดฟันรองเลยนะครับ จะให้งานมันเร็วนะครับ วันนี้ผมใช้เวลาตัดอยู่ไม่เกินอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ ยาวเลยนะครับ ไหลยาวนะครับ ผมแค่เร่งความเร็วให้มันดูเร็วขึ้นนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบ นาทีกว่าๆนะครับ เกือบ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับ สวนมาด้านหน้านะครับ จากข้างหลัง มาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อให้เชื่อมกันนะครับ ต่อมาผมจะใช้เป็นหวีนะ แล้วก็โยกฟันลงนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ไถจากด้านหน้ามาด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ พยายามเฉียงครับ เฉียงแบบนี้ขึ้นมานะครับ ด้านหลังก็เฉียงขึ้นนะครับ นี่ครับ เฉียงลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะอยู่ประมาณสักลูกแก้วครับ หนก หรือบนคิ้วนิดหนึ่งนะฮะ โยกฟันลง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ไถเฉียงขึ้นมาด้านหลัง เข้าใจอยู่นะครับ ผมพูดไปพูดมาก็อาจจะกลัวคนงงนะเนี่ยคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ดูครับ วางกล้องก็ลืมนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เป็นคลิปตัดต่อเนื่องนะพอดีผมไม่ได้เดินมาดูนะครับ ว่ากล้องมันถ่ายอยู่ประมาณไหนกัน เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดง่ายๆนะ ถ้าไม่ทฤษฎีอะไรมากมาย ตัดหวีผมก็ตัดได้นะ อันนี้ผมจะตัดเป็นงานฟันรอง ด้านหน้าผมแนะนำให้ใช้เป็นเบอร์สามเบอร์สี่เลยนะครับ มันจะเร็วกว่านี้นะ ได้แบบนี้เสร็จก็จะมาเก็บผมด้านล่าง ไถทิ้งไปเลยนะครับ ไถขาว ทรงนักเรียนต้องไถขาวอย่างเดียวนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับ ไถตัวด้านล่างนะครับ ไถขาวไปเลยนะ ถ้าอยากให้สวยก็ใช้เป็นตัวกันโคมนะครับ ไถมันจะขาวกว่านี้นะครับ ตัวด้านบนก็ขอบๆก็นั่นนะครับ จะมีรอย ผมนิดหนึ่งนะครับเนี่ยช่วง ผมแนะนำถ้าอยากให้เร็วก็ ศูนย์จุดห้า แต่นี่ผมจะใช้หวีเก็บไปเลยนะ จบทีเดียวเลย แต่ช่างใหม่ๆก็ใช้ ศูนย์จุดห้า สะบัดก็ได้นะ ตรงขอบๆด้านบนนะ มันจะเร็วมากเลยนะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บมันจะเร็วกว่านะ ถ้าเป็นขอบๆอยู่ หัวนี้ครับผมก็ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ จะเอาเทคนิคมาบอกนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคให้ให้มันดูเร็วขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ